สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณกับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนที่มาพร้อมกับคุณพ่อเช่นเคยนะคะนายแพทย์สุดชัยปัญญารชุนค่ะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก่อย
ค่ะท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะคะคงจะเคยไปตรวจสุขภาพกันมาแล้วนะคะรวมถึง
เจาะเลือด
ก็ ใช่คงจะต้องเคยเจาะเลือดกันมานะคะเพื่อที่จะตรวจสุขภาพนะแล้วทีนี้มันก็จะมีการตรวจดูในเรื่องของปริมาณไขมันในเลือดด้วยนะคะ แล้วหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินกันมาว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีค่าไขมันในเลือดสูงนะก็จะเกิดอันตรายหรืออาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหลายๆด้านนะเช่น
หัวใจ
หัวใจสมองเส้นเลือดในสมองตีบแตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สมอง
ทีนี้วันนี้ค่ะเราอยากจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ไขมันในเลือดสูงเนี่ยว่าจริงๆแล้วความจริงมันเป็นยังไงคะมันเกิดจากอะไรมันมาจากไหนยังไงคะพ่อ
ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกันก่อนว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราจะแบ่งอาหารเนี่ยเป็นสองอันคืออาหารหลักกับอาหารรองนะ อาหารที่เป็นอาหารหลักเนี่ยจะมีอยู่สามอย่างคืออันที่หนึ่งคือแป้ง หรือที่เราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนะ สองคือเนื้อสัตว์หรือโปรตีน และอันที่สามคือไขมัน หรือ fat หรือพวกไลปิดนะ
ค่ะ
ส่วนอาหารรองเนี่ย เรียกว่า micronutrient เนี่ยก็ได้แก่ วิตามิน นะอันหนึ่งแล้วก็พวกแร่ธาตุ
แร่ธาตุหรือเกลือแร่ใช่ไหมคะอ่าค่ะ
แค่นี้เรามาพูดถึงเรื่องของแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตกันก่อนนะ แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตก็คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากข้าวหรือแป้งเนี่ยเช่นพวก ขนมปังใช่ไหม
ค่ะ
พวกเค้กพวกครัวซองพวกอะไรแบบที่เราทานกันตอนเช้าอ่ะนะ
ค่ะ
แล้วก็อาหารพวกประเภทเส้นต่างๆเช่นพวกบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนสปาเกตตี้ นะดังนั้นก็อาจมาจากพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดินน่ะนะ เช่นมันฝรั่งเนี่ย พวกเผือก
เผือกใช่ไหมคะ
แล้วก็พวกอะไรแห้ว ฟักทองข้าวโพด แล้วก็ยังมีผลไม้ที่อีกหลากหลายชนิดพวกนี้จะมีแป้งเยอะ นะ นอกจากนั้นก็เป็นน้ำตาลที่มาจากเครื่องดื่มต่างๆน้ำขวดและขนมต่างๆเนี่ยเยอะแยะพวกนี้เราถือว่าเป็นพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตนะ
ค่ะ
เมื่อเรารับประทานอาหารพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตที่เข้าไป ในที่ลำไส้เนี่ยมันจะย่อยนะให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคส น้ำตาลกลูโคสในร่างกายจะดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด พวกนี้ละลายในน้ำก็เข้าไปได้ง่าย นะ แล้วก็เมื่อน้ำตาลกลูโคสเข้าไปในกระแสเลือดร่างกายก็จะผลิต อินซูลินออกมาจาก ตับอ่อนนะจำได้ไหมเราเคยพูดกันไว้แล้ว
อ่าใช่
เมื่ออินซูลินออกมาอินซูลินก็จะนำกลูโคสไปส่งตามเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย เพื่อใช้เป็นพลังงาน
ค่ะ
ทุกตัวเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อใช้เป็นพลังงานแล้ว หมดแล้วเนี่ย นะร่างกายก็หันไปใช้ ไขมันที่สะสมมาเดี๋ยวเราจะพูดกัน ส่วน น้ำตาลที่เหลือนะถ้ามันเหลือสมมติเรากินของหวานมากเกินไปหรือทานแป้งมากเกินไปเนี่ย น้ำตาลมันจะเหลือใช้ใช่ไหม
ค่ะ
มันเกินอยู่ในกระแสเลือด
ไม่ออกกำลังกายด้วย กินแล้วนั่งเฉยๆอืม
ยัง ร่างกายก็จะเอาไปเก็บไว้
ค่ะ
ในตอนแรกก็เอาไปเก็บไว้ที่ตับก่อน นะเก็บไว้ที่ตับ โดยเปลี่ยนเป็นไกลโคเจน เปลี่ยนไว้ที่ตับประมาณสัก400กรัม นะแล้วอีกสัก100กรัมนี่ก็เก็บไว้ที่ กล้ามเนื้อในรูปแบบของ ไกลโคเจน นะเพื่อเอาไว้สำรองใช้นะ
ค่ะ อืม
ส่วนที่เหลือจากนั้นอีกนะหมดที่เก็บแล้วก็ไปเก็บไว้ตามเซลล์ไขมันต่างๆที่อยู่ใต้ผิวหนังอ่ะ
ค่ะ
นะหรือในช่องท้องของเราเนี่ย นะถ้าเก็บมากๆก็เป็นการอ้วนลงพุง
มีเป็นพุงนะอ่า
น้ำตาลในเลือดเมื่อเรารับประทานเข้าไปเนี่ย จะหมดไปจากกระแสเลือดเนี่ย ประมาณไม่เกิน6ชั่วโมงเนี่ยหมดละ4ชั่วโมงก็แทบจะหมดละนะ ร่างกายก็เปลี่ยนเป็นไกลโคเจนอย่างที่บอกไว้แล้วอันนั้นเป็นเรื่องของน้ำตาล
ค่ะ
นะอันนี้เรื่องของเนื้อสัตว์ นะหรือโปรตีนเนี่ย ก็ได้แก่เนื้อสัตว์ชนิดต่างๆที่เรารับประทานกันทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อปลารวมทั้งไข่ นมนะ นอกนั้นก็อาจจะมาจากพืชบางอย่างเช่นพวกถั่ว หรือเต้าหู้ที่มาจากถั่
ค่ะ
วเหลืองใช่ไหม
เต้าหู้ก็มาจากทั้งถั่วเหลืองก็ได้ไข่ก็ได้อืม
เมื่อเรารับประทานโปรตีนเข้าไปเนี่ยนะจะถูกย่อยที่ลำไส้นะแล้วก็เปลี่ยนเป็นกรด อะมิโนหรือที่เราเรียกว่า amino acid นะ
ค่ะ
amino acid ก็จะถูกดูดซึมเข้าร่างกายนะ ร่างกายเนี่ย จะไม่ใช้ โปรตีนเนี่ยเป็นพลังงาน นะแต่จะเอาไปสร้างไปซ่อมแซมอวัยวะต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้ามเนื้อของเรานะ พวกผนังเซลล์ต่างๆนะพวก เอ็นข้อ หรือรวมทั้งกระดูกด้วยนะ
อืม
และสร้างเอนไซม์บางอย่าง ร่างกายที่ เราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างโปรตีนได้เองต้องเอามาจากอาหารที่เรารับประทาน
ก็ต้องกินโปรตีนเยอะๆหน่อย เพื่อที่จะเอาไปซ่อมแซม
ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไร
อืม ค่ะ
อันที่สามคือไขมันนะหรือแฟตหรือไลปิดเนี่ยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์ น้ำมันสัตว์ทุกชนิดเนี่ยนะเป็นพวกน้ำมันนะ แต่ จะมีมาจากพืชได้ก็เฉพาะ น้ำมันเท่านั้น
ค่ะ ก็คือน้ำมันจากพืชนั่นแหละใช่ไหม
แต่ที่วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของไขมันเท่านั้นนะเพราะท่านผู้ฟังทั้งหลายก็
ค่ะ
ท่านคงยัง ไม่เข้าใจแล้วก็ยังสงสัยว่า ไขมันมันมีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไร อะไรที่เป็นไขมันดีและอะไรที่เป็นไขมันไม่ดีให้โทษกับเรานะ ไขมันที่จริงแล้วเนี่ยเราเป็นแบ่งออกมาได้เป็นสองชนิดคือ ไขมันคอเลสเตอรอล และไขมันไตรกลีเซอไรด์อันนี้ท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินนะ
เป็นตัวหลักๆสองตัวนี้ใช่ไหม
สองหลักสองตัวนะ
ค่ะ
แต่นี่ไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยยังแบ่งได้เป็นสองชนิด คือ HDL นะหรือที่เรียกว่า High Density Lipoprotein นะ ที่เราเรียกว่าไขมันดีเคยได้ยินใช่ไหม
ค่ะ
อันที่สองก็คือ LDL หรือ Low Density Lipoprotein นะ อันนี้เราเรียกกันว่าไขมันไม่ดีหรือ
ไขมันร้ายนะตัวร้าย
ไขมันตัวร้าย
อ่า
นะ คราวนี้มาพูดถึง คอเลสเตอรอลก่อน
ค่ะ
คอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นไขมันที่มาจากสองแหล่ง คือส่วนใหญ่เนี่ย ร่างกายนี่จะผลิตขึ้นมาได้เอง ประมาณ 80% นะมากนะ
อืม
ส่วนอีก 20% เนี่ยเราได้จากอาหาร ที่เรารับประทานไป ถ้าจะว่าไขมันคอเลสเตอรอลไม่ดีนี่ก็ไม่ถูก
อืม
ใช่ไหมถ้าเธอไม่ดีแล้วร่างกายจะผลิตขึ้นมายังไงต้อง 80%
มันก็ต้องมีประโยชน์แหละเนาะใช่ไหมอืม
ใช่ อันนี้เราได้มาจากอาหารที่เรารับประทานเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกมันสัตว์ทั้งหลาย
ค่ะ
นะ ร่างกายจะ เอาไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยที่เรา ทานหรือที่ร่างกายผลิตออกมาเนี่ยไปเป็นส่วนประกอบของเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายเลยผนังเซลล์ต่างๆเนี่ย
อืม
เป็นไขมันคอเลสเตอรอลทั้งนั้น นะสมองก็ใช่ เซลล์ประสาททั้งหมดก็ใช่ และนอกนั้นยัง เป็นส่วนประกอบของ ประสาทไฟที่
พวกกระแสไฟฟ้าใช่ไหม
กำเนิดกระแสไฟฟ้าต่างๆนะ
อ่า
แล้วก็เอาคอเลสเตอรอลไปสร้างน้ำดีไว้ช่วยย่อยอาหารด้วย ไปสร้างฮอร์โมนชนิดต่างๆนะแล้วถ้าเผื่อถูกแสงแดดที่ผิวหนังเนี่ย คอเลสเตอรอลเนี่ยก็ยังเปลี่ยนไปเป็นวิตามินดีได้ด้วย
จริงๆเนี่ยคอเลสเตอรอลก็มีข้อดีเยอะนะแต่คนเราก็กลัวนะพอพูดถึงคอเลสเตอรอลก็คิดว่ามันไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ อันนี้ต่อไปเป็นไตรกลีเซอไรด์นะ
ค่ะ
ที่เราจะใช้ตัวย่อเราว่า TG เนี่ย
อืม
เป็นไขมันอีกชนิดหนึ่งนะ ที่ต่างไปจากคอเลสเตอรอลนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะสังเคราะห์มาจากแป้งและน้ำตาล แต่คนส่วนใหญ่จะคิดว่า ไขมันไตรกลีเซอไรด์นี่มาจากไขมัน
สัตว์
เนี่ยที่จริงแล้วมันมาจากแป้งและน้ำตาลเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะมาจากสัตว์ก็ได้
มัน อืม เป็นส่วนใหญ่
นะ แล้วก็ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยหรือน้ำตาลเนี่ยจะเป็นส่วน ที่เมื่อเรารับทานเข้าไปแล้วจะเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์ นะ
อืม
ร่างกายเนี่ยเราใช้ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นพลังงาน ได้ดีพอๆกับการใช้ น้ำตาลกลูโคสเลยนะ
อืม
โดยใช้ ส่วนของกรดไขมันที่อยู่ที่ไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์นี่คืออะไรไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นส่วนประกอบของกลีเซอรอล กลีเซอรอลนี่ก็คืออะไร คือโปรตีน คือไขมันเนี่ยเมื่อถูกดูดซึมจาก ลำไส้เนี่ยไม่สามารถที่จะ เข้าไปในกระแสเลือดได้ ใช่ไหมไขมันไม่สามารถจะเข้าไปในกระแสเลือดได้เพราะว่า ในกระแสเลือดเนี่ยเป็นน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ไขมันกับน้ำมันปนกันไม่ได้
มันผสมไม่ได้
มันจำเป็นต้องไปเอาโปรตีน มาช่วย
อ๋อ
นำเข้าไป
อืม
โปรตีนที่มาช่วยอันนี้เราเรียกว่ากลีเซอรอล
อืม
นะเพราะนี้ ทำไมเราถึงเรียกว่าไตรกลีเซอรอลไตรกลีเซอรอลก็คือกลีเซอรอล นะ ซึ่งมี fatty acid 3ตัว นะไปเกาะอยู่3สายก็ไปเป็น 3สาย
อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อค่ะ
ก็เราถึงเรียกว่าไตรกลีเซอรอล และตัวที่เป็นพลังงานของร่างกายไม่ใช่กลีเซอรอลแต่เป็น
อืม
fatty acid
ค่ะ
fatty acid เนี่ยที่เป็น3สายเนี่ยก็จะถูกตัดไปเรื่อยๆเพื่อใช้ไปเป็นพลังงานจนหมดแล้วมันก็เหลือเป็นกากของ กลีเซอรอลต่อไปใช่ไหม ไตรกลีเซอไรด์ที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยเราจะเอาไป ใช้เป็นพลังงานอย่างที่บอกแล้วนะ
ค่ะ
และส่วนที่เหลือเนี่ย นะเอาใช้ไม่หมดก็เอาไปเก็บไว้ใน
ถ้าใช้ไม่หมดเอาไปไหน
เซลล์ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังเหมือนกับที่เราเก็บมาจากกลูโคสเหมือนกัน
อ๋อซึ่งจะทำให้เราอ้วนที่มีไขมันอืมค่ะ
ปกติแล้วเนี่ย ร่างกายเนี่ยจะกำจัดไตรกลีเซอไรด์ออกไปจากกระแสเลือดเนี่ยเร็วภายใน 2-3 ชั่วโมงหลังจากที่ เรารับประทานอาหาร นะ
อืมค่ะ
จนกระทั่งไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเนี่ย150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะ
เวลาที่เราไปตรวจเลือดนะคะไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณแพทย์ทางแพทย์เขาก็จะสั่งให้ตรวจไขมันในเลือดนะพ่อเนาะ ทีนี้
ใช่
เขาดูอะไรบ้างคะพ่อคะ
เวลาเราไปตรวจเนี่ยแพทย์จะส่งตรวจอยู่4ตัว นะ คืออันแรกคือ total cholesterol ซึ่งเขาจะเขียนว่า cholesterol เฉยๆนะ
ค่ะ
ตรวจ HDL ตรวจ LDL แล้วก็ตรวจไตรกลีเซอไรด์
ก็คือสี่ตัวเนาะ
หรือ 4ตัว
อ๋อค่ะ
นะ แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ย เราจะใช้เกณฑ์ค่าปกติของ4ตัวไงนี้ ท่านผู้ฟังควรจะจำเอาไว้ด้วยนะ อันแรกคือคอเลสเตอรอลหรือเป็น total cholesterol เป็นคอเลสเตอรอลรวม อันนี้โดยทั่วไปแล้วไม่ควรจะเกิน200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะอันที่สองคือ HDL นะเป็นไขมันดีเนี่ยนะ ในผู้ชายนี่ไม่ควรจะต่ำกว่า40มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ในผู้หญิงนี่ไม่ควรจะต่ำกว่า50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ ตัวที่สามคือ LDL นะหรือไขมันไม่ดีเนี่ยไม่ควรจะสูงกว่า130มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนไตรกลีเซอไรด์เนี่ย นะไม่ควรที่จะสูงเกินกว่า150มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ เรา มักจะได้รับคำเตือนเสมอๆว่าอย่าปล่อยให้ LDL นะซึ่งเป็นไขมันตัวที่ไม่ดีเนี่ยสูงใช่ไหมเพราะอาจจะทำให้หลอดเลือดในร่างกายเนี่ยเสียหายแล้วก็เกิดโรคต่างๆตามมา เยอะแยะไปหมดเลยเช่นโรคของหลอดเลือดโรคหัวใจนะ
ค่ะ
หลอดเลือดสมองความดันโลหิตสูง ไตวาย ตาเสียหายแล้วก็โรคอื่นๆอีกมากมาย
คือผลของการที่มี LDL สูงเนาะ
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ไตรกลีเซอไรด์ก็เช่นเดียวกันถ้าสูงมากเนี่ยก็จะไม่ดี นะ แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเช่นเดียวกัน ถ้าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงมาก ถ้าเกินกว่า500มิลลิกรัมเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดตับอ่อนอักเสบนะแล้วก็อาจจะปวดท้องอย่างรุนแรง
ค่ะ
ส่วนใน HDL เนี่ยเป็นไขมันที่ดีอันนี้ยิ่งสูงยิ่งดีนะเพราะจะเป็น ตัวช่วยกำจัดไขมันที่ไม่ดีออกไป
อืมแล้วที่เราบอกว่าตัว LDL เนี่ยมันเป็นไขมันที่ไม่ดีเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหมหรือยังไงคะ
ที่จริงแล้วเนี่ยไขมัน LDL เนี่ยมันมีอยู่สองชนิดนะหรือจะเรียกว่ามีสองขนาดก็ได้
ค่ะ
นะที่เราเรียกว่า หรือบางทีเราก็เรียกว่าสอง particle คือ particle A กับ particle B
อืมค่ะ
นะ คือ particle A เนี่ยจะมีขนาดใหญ่
อืม
ส่วน particle B เนี่ยจะมีขนาดเล็ก นะ
ค่ะ
particle B ที่มีขนาดเล็กเนี่ย จะไม่ดี เพราะมันจะแทรกซึมเข้าไปในผนังของหลอดเลือดไปทำลายหลอดเลือดทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็เกิดอันตรายได้ทำให้เกิดโรคอย่างที่บอกแล้วนะส่วน particle A นะเป็นมีขนาดใหญ่เนี่ย มักจะไม่ค่อยเกิดอันตราย นะดังนั้นถ้าเผื่อว่า total cholesterol หรือไขมันรวมเนี่ย สูง เราก็ต้องมาดูก่อนว่ามันเป็น HDL หรือเป็น LDL นะแต่นี้
อืม
เราไม่สามารถที่จะตรวจไอ้ particle แยก particle สองอันนี้ได้
ค่ะ
นอกจากใช้แลบพิเศษซึ่งเมืองไทยคิดว่า ยังหายากนะ
อืมเราก็จะไม่รู้นะว่าไอ้ที่สมมติว่า LDL สูงเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ใช่ไหมคะ
ว่าเป็น particle ไหน
อืม
วิธีง่ายๆที่จะดูว่า particle ไหนสูงเนี่ย ให้เอา LDL เนี่ยหารด้วย เป็นตัวตั้งนะแล้วก็หารด้วย HDL
ค่ะ
ถ้าสูงเกินกว่า2ก็แสดงว่า particle B เนี่ยที่มีขนาด
เล็กเล็กอ่า
เล็กเนี่ยสูงอันนี้ก็ไม่ดี
ค่ะ อ่า
แล้วแพทย์ก็มักจะใช้วิธีเนี่ยในการเป็นแนวทางในการรักษา
อ่า สรุปแล้วพ่อแล้วเราจะจัดการยังไงเพื่อที่จะไม่ให้มีไขมันที่มันมีอันตรายต่อร่างกายอะ
คือเราไม่ต้องรีบร้อนนะไม่ควรจะรีบใช้ยานะ
สมมติว่ารู้ว่าค่าออกมามันมีค่าสูงแล้วสมมติหาแล้ว
ใช่เราก็
ก็ยังไม่ต้องทานยาเลยใช่ไหม
ควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราก่อนนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบใช้ยาเพราะยาเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
อันตรายมีผลแทรกซ้อนค่อนข้างมากนะ แนวทางในการที่จะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็คืออันแรกที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของอาหาร นะอาหารเนี่ยเราต้องรับประทานอาหารแป้งหรือข้าวเนี่ยให้น้อยลงพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะลดลงประมาณ2 ใน 3ของปกติที่เราทานเลยนะ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหาร พวกแป้ง แปรรูปทั้งหลายอ่ะนะ
พวกที่ขัดสีเนาะใช่ไหมพวกข้าว
พวกข้าวขัดสีอะไรเงี้ยนะ
ข้าวขนมปัง
อันนี้ไม่ดี
อืมค่ะ
นะเพราะ ถ้าเผื่อว่าน้ำตาลมาก เหลือใช้
อืม
ไตรกลีเซอไรด์มันก็จะสูงขึ้นมา
ค่ะ
นะ แล้วก็ทำให้อ้วนลงพุงด้วย
อ่า
อันนี้หนึ่งคือไม่ ลดแป้งลง
ลดแป้งลง
อันที่สองคือไม่ทานของหวานห้ามเด็ดขาดเลย
ก็คือลดน้ำตาลลงด้วย
ลงน้ำตาลเลยนะขนมหวานต่างๆผลไม้หวาน
ค่ะ
และน้ำดื่มน้ำขวดเนี่ยตัวดีเพราะน้ำขวดเนี่ย
น้ำอัดลม
มักจะมีฟรุกโตสซึ่งหนักไปยิ่งกว่ากลูโคสอีก
อืม
นะพวกนี้มันมีเขาเรียกว่ามันมีอะไรรสหวานมีความหวานเนี่ยหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืมค่ะ สูงมาก
glycemic effect เนี่ยสูงมันดูดซึมเร็ว
อืม ค่ะ
และดูดซึมมากนะ
พวกนี้กินเข้าไปแล้วเหมือนได้พลังงานนะเวลาที่เหนื่อยๆกินเข้าไปเหมือนสดชื่นเพราะมันดูดซึมได้ใช่ไหม
ใช่ นอกจากนั้นพวกนี้ยังไปกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆ
อ่า
นะ นอกจากว่าทาน อาหารที่ลด พวกแป้งลดของหวานแล้ว
ลดน้ำตาลอืม
ไขมันเนี่ยก็ต้องลดลงด้วย
ค่ะ
นะถ้าจะอยากทานไขมันก็ทานไขมันที่ดี ไม่รับประทานไขมันที่อิ่มตัวแล้วไขมันทุกไขมันทราน นะ
พวกมาการีนอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ควรทาน
ไขมันสัตว์อย่างเงี้ยนะเนื้อ
แล้ววิธีปรุงอาหารเนี่ยก็ไม่ควรใช้วิธีทอดนะเพราะทอดมันเป็นไขมัน
ค่ะ อืม
นะเราควรจะใช้ วิธีที่ไปทำอะไร
ต้มตุ๋นย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าค่ะ
พวกนี้มันจะไม่ใช้ไขมัน
ค่ะ
นะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ประเภทเนื้อสัตว์ นะอันนี้เราควรจะทานให้มากขึ้นได้เพื่อไปสร้างกล้ามเนื้อเมื่อเรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น
อืม ค่ะ
กล้ามเนื้อก็ช่วยไปช่วยเป็นที่เก็บ พลังไขมันได้เวลามันเหลือใช้ใช่ไหมแล้วกล้ามเนื้อก็ได้ไปช่วยใช้พลังงานถ้ามีกล้ามเนื้อมากก็ไปช่วยใช้พลังงาน
อืม อืม
ใช่ไหมมันจะได้หมดเร็วๆไขมันจะได้ไม่มี ตกค้างอยู่
พวกเนื้อสัตว์อะไรที่เราไม่ควรทานบ้าง
เนื้อสัตว์พวกแปรรูปอะไม่ควรทานนะอย่างเช่นอยากจะกินเนื้อก็ทานเนื้อไปเลย
อ่า
ไม่เอาไปเป็นไส้กรอกกุนเชียงอะไร
หมูแฮม เบคอนอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไส้กรอกเป็นไงมาขอให้ทำให้พ่อกินเนี่ยลองอร่อยนะที่ขอให้ซื้อมาเนี่ยแต่ลองตัดดูสิข้างในสีเหลืองอ๋อย
อ่า อ่า อ่า
มันใส่ไขมันเข้าไป
แล้วก็ใส่พวกโซเดียมด้วยนะมันพวก preserve อาหารนะใส่เกลือ
ใช่ใส่เกลือนะ
นานๆกินทีได้เนาะไม่เป็นไร
ใช่
อ่า
แล้วก็ทานอาหารพวกผักกับผลไม้มากๆ
ค่ะ
พวกนี้มันจะมีกากใยมีไฟเบอร์สูง
อืม
อันนี้พวกกากใยนี่มันจะช่วยไม่ให้มีการดูดซึมไขมัน
อืม
ได้มากได้เร็วเกินไป
อืมค่ะ
อันที่สองนะนอกจากรับประทานอาหารแล้วนะก็คือการออกกำลังกาย ออกแบบ cardio ดีให้มันหนักๆหน่อยมันจะได้เอาพลังงานไปใช้ไขมันจะได้ลดลง
อืม
ถ้าเราอ้วนอันที่สามนะก็คือต้องพยายามลดน้ำหนักตัวลง วิธีที่จะลดน้ำหนัก ตัวลงที่ดีที่สุดก็คือการทำ IF
อืม
รู้จักแล้วใช่ไหม
ที่เราเคยคุยกันไปหลายรอบแล้วนะคะ IF นี่
การทำ IF เนี่ย
ค่ะ
ทำเพื่ออะไรเพื่อ ไม่ให้มีการกระตุ้นอินซูลินมากเกินไป
อืม
และการ ทำ IF เนี่ยมันจะทำให้ เซลล์เนี่ยมันขาดอาหาร
ค่ะ
มันก็จะตาย เขาเรียกว่าทำ autophagy ก็เซลล์มันจะตายเพราะมัน
หมายถึงเซลล์ที่ไม่ดีใช่ไหม
แต่ของร่างกายมันจะตายเร็ว
เซลล์เก่าๆอ่า
นะพอตายเร็วก็ได้สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทน
อ่า
การทำ IF เนี่ยก็ควรทำแบบ 16-8 เนี่ยจะได้ผลดี
อ่าแต่ก็ต้องดูร่างกายของแต่ละคนด้วยนะว่าทำได้หรือไม่ได้นะคะค่ะ
นะ อีกแนวทางหนึ่งคือ ลดบุหรี่และนี้
อ่า
บุหรี่เนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดอักเสบนะ
มีผลกับปอดด้วยหลายๆอย่างเลย
ไม่ดื่มเหล้าเพราะเหล้านี่จะทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วก็ไปพอกตับ
อ่า
กาแฟและชาเนี่ยทานได้นะแต่ต้องไม่ใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ครีมหรือนมข้นหวานเนี่ยนะเป็นกาแฟดำ
อืม ค่ะ
อารมณ์ต้องดีไม่เครียดนอนหลับให้พอ ทำสมาธิด้วยจะได้ช่วยชะลอความเสื่อม
สวดมนต์ทำสมาธิเนาะได้
ถ้าเผื่อมีโรคบางอย่างที่ในร่างกายเราไม่ว่าเป็นเบาหวานหรือไขมันหรืออะไรเนี่ยต้องรีบรักษา
ค่ะ
นะไม่งั้นมันจะทำให้หลอดเลือดเราเสียไป
อ่าค่ะ
นะ แล้วก็ ทานสารที่ต้านอนุมูลอิสระ
อืม
นะ พวก antioxidant นะ
ค่ะ
เนื่องจาก การที่มีไขมันในเลือดสูงเนี่ยมักจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายใช่ไหมการอักเสบก็คือการสร้างอนุมูลอิสระเข้ามาเราก็ควรจะทาน พวก สารต้านอนุมูลอิสระ
ซึ่งมันก็มีหลายอย่างนะที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะทั้งผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
วันหลังว่างๆจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังอีกที
อ่าค่ะ
นะ ทานพวกพรีโปรไบโอติก
พรี
รู้จักแล้วใช่ไหม
ไบโอติกโปรไบโอติกก็เราก็เคยคุยเรื่องนี้กันมาแล้วเนาะค่ะ
แล้วก็ทานอาหารที่มีแร่ธาตุวิตามินเสริม
ค่ะ
ที่ดีอย่างเช่น น้ำมันปลา
Fish oil
fish oil นะ
อ่า
พวก
เนื้อปลา
ปลาทะเลอะไรเงี้ยนะ
อ่า
พวกโอเมก้า3เนี่ย
มันจะมีโอเมก้า3สูงใช่ไหมคะอ่า
ใช่ แล้วก็ แล้วมันจะช่วยลดพวก LDL ลงไปด้วย
ค่ะ
นะน้ำมันมะกอกนี่ก็ดี
อืม
สกัดเย็นนะ
ค่ะ
หรือน้ำมันพวกอะไร อะโวคาโด
จริงๆทานอะโวคาโดเป็นลูกก็ดีมากนะ
แต่นี้มีโอเมก้า 9
มีไขมันดีมากๆเลยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราปรับพฤติกรรมแล้วมันอาจจะยังลดตัวไขมันลงไม่ได้มากเนี่ยมันมียาตัวไหนที่รักษาได้คะ
ยาที่รักษาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
กลุ่มแรกคือถ้าเผื่อว่ามีLDL สูงเนี่ย เราจะใช้ยากลุ่มของสแตติน นะสแตตินคนก็รู้จักกันทั้งนั้นนะเช่นซิมวาสแตตินอะโทวาสแตติน
ค่ะ
โรซูวาสแตตินนะแต่ยาพวกนี้มันมีอาการแพ้มากมันทำให้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออักเสบ นะ
ก็ไม่ควรจะทานนานๆต่อเนื่องกันใช่ไหม
ไม่ควรคนไม่อยากทานตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงเนี่ยเพราะว่าคน
ไม่อยากทานยา
ที่เป็นแล้วไม่อยากทานยา
เพราะมันมี side effect แบบนี้
พวกสแตตินเนี่ยจะช่วยลด พวก LDL นี่ได้ดีมากยาอีกตัวหนึ่งที่ใช้รักษาเป็นยาใหม่นะ
ลด LDL ใช่ไหมคะ
ลด LDL เนี่ยในกลุ่มของ ezetimibe นะอันตัวยาตัวนี้ดีนะ
ค่ะ
พ่อกินอยู่เนี่ย
ไม่มี side effect เหมือนอย่างอันเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่มีมันไปช่วยกันไม่ให้ไขมันเนี่ยดูดซึมเข้าร่างกาย ถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงนะก็มียากลุ่มหนึ่งอยู่คือกลุ่มไฟเบตอันนี้ก็ได้ผลดีพอสมควร ไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่
ค่ะแต่จริงๆแล้วคือไม่ควรทานยาเป็นต่อเนื่องระยะยาวเนาะปรับในเรื่องของ
แต่ถ้าเผื่อว่า มัน ทำเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วมันไม่ลงนะ
ก็ต้องใช้บ้าง
มันก็ต้องใช้เพราะมันมีอันตราย
ค่ะเอาละค่ะสำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลสูงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะในการที่จะนำไปปฏิบัติที่แนะนำก็คือปรับพฤติกรรมตัวเองนะคะให้ดีเพื่อที่จะลดไขมันลงให้ได้มากที่สุดนะคะเอาละค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะขอขอบคุณพ่อต้องลาไปก่อนแล้วในวันนี้นะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง